สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเจ้า Wave ร้อย เอส นะครับ คันนี้ลูกค้าให้มาไล่ไฟใหม่ครับเดิน ไล่ระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวไฟทุกจุดเลยนะครับตอนนี้มันไม่ติดนะครับ ไฟเขียวก็ไม่ขึ้นครับว่าเปลี่ยนแบตใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับไฟเกียร์ว่างครับไฟ จากแบตไม่มีเลยนะครับ ก็ เราก็รื้อดูก่อนครับ ก็จะมารื้อดูก่อน แบตเสียแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับนี่ครับ ผ้าพันสายไฟรุ่นเก่านะครับนี่เป็นช่าง รุ่นเก่าแล้วนะครับ ไม่ใช่ มือสมัครเล่นแล้วนะเนี่ยนี่คือของแท้นะครับ ขั้วลบ นะครับสีเขียวนี่คือขั้วลบครับออกมาจากกล่องแบตนะครับ อีกด้านหนึ่งมันไม่เห็นนะครับมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้นี่ไง น่าจะใช่เนี่ยครับ นี่คืออีกด้านหนึ่งคือมันไม่ได้เสียบมานะครับ เป็นอย่างนี้ คือเรามาเช็คก่อนครับเช็คเช็คดูก่อนว่าจุดไหนน่าจะเสีย ก็ดูแล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น สวิตช์กุญแจหรือเปล่าครับ สายสวิตช์กุญแจก็ พันสายไฟรุ่นเก่าเหมือนกันครับเนี่ย มันก็จะมีไฟเลี้ยวไม่ติดแกว่า แล้วก็ใส่แบตเข้าไปก็ ใช้การไม่ได้ ไฟหน้าติดไฟท้ายติดบ้างไม่ติดบ้างเดี๋ยวมาลองมาลองดูไฟหน้ากันครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กหัวเทียนก่อน ไฟหน้าติดครับ ไฟท้าย ไฟหรี่ไม่ติดนะ เดี๋ยวดูไฟเบรก โอ้เบรกก็เหยียบไม่ได้ ไฟเบรกหน้า ไฟเบรกก็ไม่ติด ดูไฟเลี้ยว แล้วเลย อ๋อ อันดับแรกก็จะ ก็จะดูไฟเกียร์ก่อนครับ ผมก็จะ ทำตัวนี้ให้มันเข้าระบบมันนะครับ ให้ไฟเกียร์มันขึ้นก่อนนะครับ ให้ไฟเกียร์ว่างไฟอะไรขึ้นก่อนแล้วเราค่อยไปดูไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็มาดูไฟท้ายทีหลัง เดี๋ยวผมไล่ระบบก่อนครับเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเอ่อคือไล่เสร็จแล้วผมจะมาให้ดูอีกทีนะครับ ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ การไล่ไฟนะครับเดินไฟเจ้าเวฟ เวฟร้อยยูบอกนะครับ ก็ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหามันอยู่ตรงปลั๊กนะครับ นะครับ ปลั๊กมันขึ้นเกลือนะครับปลั๊กขึ้นเกลือทีนี้มันก็สายไฟมันก็ขาดข้างในนะครับ เนี่ยมันจะขาดอยู่ข้างในเลยครับ ก็เลยต้องตัดทิ้งนะครับผมไม่มีปลั๊กใหม่ใส่ให้เขานะครับผมก็เลยเดินค่อมอย่างนี้เลยนะครับ ตัดต่อสายเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเส้นนี่นะครับ ก็ พอไฟขึ้น ไปข้างบนทุกอย่างก็ใช้ได้หมดครับ ก็ มีเปลี่ยนรีเลย์นะครับ เปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวกับเปลี่ยนสวิตช์นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะโชว์นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูปุ๊บนี่ครับ นะครับแล้วก็ เนี่ย ไฟขึ้นทุกเกียร์นะครับเดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวโชว์ไฟเบรกก่อนนะครับ ไฟเบรกนะครับ นี่ครับ เบรกมืออ่าโอเคนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติแล้วนะครับก็ มีเปลี่ยนแบตด้วยนะครับแบตแก ซื้อมาไม่ได้ใช้เลยนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนมาแล้ว ใส่เข้าไปแล้วไม่มีไฟขึ้นแกก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเป็นปีครับ แกขี่แบบไม่มีไฟเลี้ยวนี่มาเป็นปีปีกว่าแล้วนะครับ ก็ จบที่เราเบาที่สุดนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็สวัสดีครับ